วันนี้เราจะมากินโรตีกันนะครับ แล้วก็ขอบางเรียนสูตรมาด้วยนะครับผมเพื่อจะมาทำอาชีพนะครับ โอเคครับผมสาดแป้งเข้าไปครับ สาดเข้าไป สาดเข้าไป ออกนอกเตาเก้าเข้าเตาสิบครับผม <laughs> โอเคครับ สาดให้เต็มเตาไปเลยนะครับผม แล้วก็เพิ่มไปอีกครับ ยังไม่พอเพิ่มไปอีกครับผม เตาของเรานะครับ อุณหภูมิสูงอยู่นะครับผม เพื่อให้มันสุกนะครับ สาดเข้าไป สาดเข้าไปครับ จดด้วยนะครับผม อย่าลืมจดนะครับ ถ้าใครมีมือถือก็สามารถเก็บถ่ายวิดีโอไว้ได้นะครับ โอเค เพิ่ม เพิ่มน้ำไปอีกนะครับผม น้ำผมบางเองนะครับ อาจจะเค็มแคบนิดนึงนะครับผม แต่ไม่เป็นไรกินได้นะครับ <laughs> โอเค แล้วก็เอาทัพพีนะครับผม ดันดันเข้าไป ดันเข้าไปจดด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับ อย่าลืมจดนะ โอเค ดันให้มัน ให้แป้งมันอ่อนตัวนะครับผม เพราะว่าให้มัน โอเค เอาอะไรมาอีกแล้วครับ นี่คือเนยเองนะครับผม เอาเนยนะครับ มาปาดปาดบนเตานะครับผม โดนความร้อนนะครับ เนยหรือว่าชีวะ <laughs> โอเคครับผม โอเค เอาผักมาโรยครับ ผักหรือว่าเนยวะ ถ้าเนยขาดทุนจิบหายเลยเนี่ย ออก ออกนอกเตาเก้า เข้าเตาสิบครับ <laughs> โอเคครับผม เอาผักโรยเข้าไปครับผม มีผักชี อันนี้อะไรอ่ะ เหลืองเหลือง อ๋อ มันบดครับ มันบดครับ โอเค เอามันบดครับผม เลียดเลียดให้มันเข้ากับแป้งนะครับ แป้งโรตีของเรานะครับผม อ่ะ ไม่ใช่ของบาง <laughs> ไม่ใช่ของเรานะครับ วันนี้บางใจดีนะครับผม ให้เรียนสูตรจากบางนะครับผม สามารถไปเปิดร้านได้นะครับ โอเค เอาทัพพีนะครับ ดันดันเข้าไป โห สุกแล้วครับผม ตัดเสิร์ฟลูกค้าได้เลยครับ นี่ สามารถตัดเสิร์ฟลูกค้าได้นะครับ อือหือ หน้าตาดีไม่ ไม่ใช่น้อยนะเนี่ย น่ากินจงเบย โอ้ย เอาเรื่องนะครับ ว้าว สุดยอด โรตีของบังน่ากินจัง โอเค ก็ได้สูตรมาแล้วครับผมอันนึง ว้าว สุดยอดมากบัง อันนี้อะไรครับผม น้ำมะเขือเทศ มีเนย แล้วก็แถมน้ำซุปให้ด้วย <laughs> ใครอยากได้น้ำซุปเยอะ แถมให้เยอะครับผม เอาไปปรุงรสเอาเองนะครับ แถมน้ำพริก แถมอะไรได้เองนะครับผม โอเค ก็มีเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง หนึ่งถึงเก้า Channel ให้ด้วยนะครับ